เอาไปเลยข่าวใหญ่นะครับนี่เอามาคว้าจากจังหวัดบุรีรัมย์ดูนะครับนี่เป็นกิจกรรมดีๆนะเช้าวันนี้เลยนำมาฝากนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรองตรีผู้นำด้านการศึกษาของอาเซียนและก็ประชาชนนับหมื่นคนนี่คนรวมหมันใหญ่หน่อยยอมคือพิธีเปิดการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่สิบสามนะครับอาเซียน
อ่า ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่พลิกโฉมการศึกษานะครับนะสู่ยุคดิจิทัลนะ โดยที่สนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่แหละภาพที่เราเห็นนี่เป็นการเปิดนะครับการประชุมรัฐมนตรีนะครับหน้าด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่สิบสามและการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับโดยการเปิดแสดง
อืม
Welcome to Thailand นะครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวศิลปวัฒนธรรมความเป็นอีสานและโดยเนี่ยพระขามาจะไม่มาชูนะครับก็มีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของไทยและก็เป็นประธานนะ
ค่ะ
รวมด้วยรัฐมนตรีหัวหน้าคณะประเทศต่างๆและก็รองเลขาธิการอาเซียนนะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการศึกษาผู้แทนจากประเทศสมาชิกคู่เจรจาและเจ้าหน้าที่บุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษานะครับรวมกันกว่า หนึ่งหมื่น คนในพิธีเปิดใหญ่โตเลย
นั่นแหละค่ะสำหรับการประชุมนี้จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นประเด็นในเรื่องของการพลิกโฉมด้านการศึกษาสู่ยุคดิจิทัลค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลนั้นไม่ใช่เพียงแค่การลงทุนในเรื่องของแรงงานในอนาคตเท่านั้นนะแต่ว่า
อืม
<coughs> ยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนมีความยืดหยุ่นปรับตัวได้และการมีองค์ความรู้ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการเข้าถึงเครื่องมือและการทรัพยากรดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นการจะพลิกโฉมการศึกษาจากรูปแบบเดิมไปสู่การเรียนการสอนที่ใช้นวัตกรรมเข้ามาบูรณาการกันมากขึ้นค่ะสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ว่าอยู่ห่างไกลชุมชนนะคะได้ดีมากขึ้นมีความสอดคล้องกับแนวคิดหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคมของอาเซียนนะคะที่จะมุ่งสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ครอบคลุมและกระเท้าเทียมกันสำหรับผู้เรียนทุกคนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างค่ะ
ครับตอนนี้การประชุมนะครับในครั้งนี้ประเทศไทยมุ่งหวังที่จะเสริมบทเสริมบรรยากาศสำหรับการหารือร่วมกันในภาคีความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์นะครับเวทีการประชุมนี้กระตุ้นให้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองที่หลากหลายระหว่างประเทศครับสมาชิกอาเซียนและคู่เจรจาเปิดโอกาสให้เกิดการปรับเปลี่ยนนะครับในเชิงความคิดในการกำหนดกลยุทธ์ในเชิงนวัตกรรมนะครับสำหรับอนาคตของการศึกษาในอาเซียนซึ่งจะเปลี่ยนความพร้อมให้เยาวชนมีทักษะและความรู้ที่จำเป็นรับโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพก็จัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับขอบคุณทีมข่าว
อืม ค่ะ
NBT จากอุบลราชธานีด้วยนะครับเช้าวันนี้
อืมเปิดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการกันเลยนะ
อืม